หิวข้าวหรือยัง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟก็จะชวนทุกคนมาทำเมนูนี้ค่ะ ไข่พะโล้ค่ะ กิฟมีไข่ค่ะ ไข่ต้มแล้วก็นี่ค่ะ ปีกไก่ส่วนบนมาจากวันนี้ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะสามเกลอค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ อันนี้เป็นพริกไทยดำจากกิฟตำมาแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อบเชยโป๊ยกั๊กค่ะ แล้วก็จะมีเกลือผงพะโล้แล้วก็น้ำตาลปี๊บจ้ะน้ำปลาค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูจากวันนี้แล้วก็ <laughs> เนี่ยค่ะ จะทำ เอ่อกระเพราเนื้อค่ะ ก็จะมีใส่เห็ดจ้ะแชมปิญองใส่เห็ดแชมปิญองแล้วก็ ถั่วค่ะ มีใบกะเพราด้วยจ้ะแล้วก็พริกกระเทียมค่ะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะเริ่มทำเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่าน้องบิเดีย <laughs> เพิ่งตื่นจ้ะบิเดีย บิเดีย say hello <laughs> เพิ่งตื่นใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวมาม่าทำกับข้าวก่อนนะคะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วกิ๊บก็จะใส่ไก่ลงไปผัดด้วยกันค่ะ พอผัดไก่ได้สีสวยแล้วกิ๊บก็จะใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ เราก็ค่อยๆผัดไข่ค่ะ ให้ มีสีค่ะ สีสันนิดนึง พอไข่กับไก่สีสวยกิ๊บก็จะใส่น้ำค่ะ เทน้ำลงไปเลยค่ะ ค่ะก็คนไป ใส่เครื่องพะโล้ค่ะ แล้วก็ต้มไปประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ก็ต้มไปจนกว่าไก่จะเปื่อยค่ะ เราก็ถึงจะมาดูอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวกิ๊บปิดฝาก่อนจ้ะ อันนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงจ้ะ เดี๋ยวกิ๊บตักอบเชยออกก่อนค่ะ ตักออกจ้ะ เพราะว่ากิ๊บกลัวมันฉุนเกินไปสำหรับน้องบิเดียจ้ะ แล้วก็กิ๊บเพิ่มน้ำอีกนิดนึงจ้ะ เพราะว่ามันน้ำมันน้อยเกินไปค่ะ เนี่ยค่ะ สีสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวต้มไปอีกแป๊บนึงประมาณอีก ยี่สิบ นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผ่านไปแล้ว ห้าสิบ นาทีค่ะ นี่จ้ะเนื้อก็ เนื้อไก่ก็สุกแล้วค่ะ เปื่อยแล้วจ้ะ น้องบิเดียหิวข้าวแล้วจ้ะ แค่นี้กิ๊บก็พอแล้วค่ะ นี่จ้ะ รสชาติก็โอเคค่ะ กิ๊บก็ถูกใจแล้วจ้ะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยไข่พะโล้ค่ะ เพื่อนน่ะ โอ้ยเพิ่งตื่นอารมณ์ดีดูการ์ตูนนะ โอ้ยนอน ข้างนอกบรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ เอ๊ะ บิเดีย ดูการ์ตูนอะไรคะ เอ้ยกินไข่พะโล้ไหมคะ เอาไหมคะ หิวข้าวหรือยัง
ใส่
ใส่น้ำมันหอยนิดนึงอร่อยเลยค่ะ ใส่ใบกะเพราค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ ใส่พริกโชว์หน่อยค่ะ เสร็จแล้ว เอาคนละกี่ฟอง Hoeveel wil je ei, schat?
Twee stuks.
Twee stuk. โอเค twee บิเดีย So กลาย อย่าสวัสดีค่ะ ทำแบบนี้ ค่ะสวัสดีค่ะ
Goed zo. Zo, die klap.
คุโช <laughs> มาค่ะ
Kom maar.
มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้มีพะโล้จ้ะ พะโล้ไก่ค่ะ แล้วก็ผัดอันนี้เลยจ้ะ กะเพราเนื้อค่ะ อ่ะ ให้น้องบิเดียจ้ะ เอาไปค่ะ อืม แล้วชวนคุณลุงคุณป้ามาทานข้าวด้วยกันค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ บิเดีย หรือว่าอยากกินข้าวเหนียว We are a sticky rice <laughs> เอ๊ะ จกข้าวเหนียวเก่งมากเลยจ้ะ อีกกันอกเลย What
Wat je juice voor Lydia.
โอ้ย อันนี้มันอุ่นๆอยู่ไม่เป็นไรอะ กลัวมันร้อนจ้ะมันอุ่นๆอยู่อะ ไป
Kijk eens. Joehoe.
อันนี้ไก่กิบ
Honger, hè?
วันนี้กินข้าวช้าจ้ะ นี่เกือบไอ้นี่แล้วค่ะ เกือบเอ
Zap, zap, zap.
หกโมงครึ่งแล้วจ้ะ หิวข้าวแล้วพี่เดีย
Oh.
มาป๊าป๊าอีกกันอกดุนเอ็ดมา หิวข้าวทุกคนเลย เยอะอะไรลูกว้าวก็ อืม
Lydia heeft honger.
อ่ะ บิเดียกินเองเลยบิเดีย
Ik kan ook zo doen, hè? Een beetje van die andere ook.
เอาป๊าป๊าบิเดียกินเองละ <laughs> ให้บิเดียหยิบเองแล้วจ้ะ
Lekker, Lydia.
อ่ะ กินไปเลยลูกคุกไปเลย
Mm.
บิเดียใช้ช้อนเป็นหรือเปล่า ใช้มือเลยเหรอลูก เดี๋ยวเอาไก่ออกมาถ้างั้น เอาไก่มานี่ บิเดียใช้มือหยิบเลย
Mm.
<laughs> เอากินเข้าไป เล็กอะไอ้ก็มาดิไปมามา อ๋อนี่ช้อนหนู อันนี้พลาสติกนี่ลูก อันนี้ของมามา
Mm.
Um, goed zo.
Lekker hoor.
Ja, lekker? Welke is lekker? Allebei?
Ik moet die andere bief nog proeven.
อ๋อ โอ้ยอ้ามลูกอ้าม
Mm-hmm.
อร่อยไหม
Sep, sep.
แซ่บอืม อืม กะเพราเนื้อเล็กอะกะเพราเนื้อ
Kapau.
กะเพราอีกบาซิลิกัม
Met basilicum, oké.
Ja.
Okay. Mm.
Goed zo. Wil jij zo eten?
Sep.
Mm.
Ja?
Um. Goed zo.
เดี๋ยวกินเสร็จไปอาบน้ำ Na eten ga lekker douchen. Ja เข้าใจไหมคะ
Heerlijk.
อีกครับอีกไซส์ douchen
Mm.
อีกไกลนาดา บิเดียอยากจะไปอาบน้ำแล้ว
Mooi.
Wat lekker
Mhm.
อืม อันนี้ลูกไก่
Mm.
Lekker กิบ This is พะโล้นะป้าป่า
Kan Bidia deze ook eten? Hallo?
พะโล้ This is the square for Bidia.
Ja, maar Massaman eet zo ook, hè. Ze moet leren.
โอ้ยพอแล้วมันเผ็ดจ้ะ ไก่เอาไปแล้วเหรอบิเดีย
Mm, mm, mm.
ร้านออกมาสิ
Mm.
อ๋อ Goed zo. Wat ga je doen ดิ
Ei pakken.
โอ้ยทำยังไงเนาะกินยังไงเนาะดิ เอามาช่วย มันใหญ่ไปลูก Even stukje ja เอาไปไก่เอาไป พักไป เอาไปเลย Goed zo. อืม อืม
Water? Wat wil je?
พอแล้ว
Slokje?
เผ็ดแล้วบิเดีย Spicy.
Is makkelijk als ze kan wijzen, hè, nu.
Ja.
Hij is een beetje spicy, lekker.
Ja hè.
Mhm.
เผ็ดนิดหน่อยจ้าโรเบิร์ตบอกแต่อร่อย
Mm.
กะเพรามันต้องเผ็ดนิดนึงเนาะ กะเพรา moet een beetje eh scherp hè dan lekker.
Kapau.
Ja, กระเพรา
Maar dit is niet hetzelfde als beef, toch? In oystersaus. Het is een beetje anders.
เอ่อ Ja, eh bijna hetzelfde, alleen eh, die basilicum.
Mhm.
โรเบิร์ตถามว่าไอ้ผัดกะเพรากับผัดเนื้อน้ำมันน้ำมันหอยเหมือนกันหรือเปล่า เกือบจะเหมือนกันเลยจ้ะ ใส่แค่ใบกะเพราเฉยๆเนาะ
Mm.
อืม Yummy, yummy. อืม อืม
Ook een beetje rijst eten, Bidia?
อืม Wacht maar, wacht maar.
Zal ik even pakken? Het is makkelijker met de schep.
Ja.
Met de lepel. Oh, kip ook.
ให้ป๊าป๊าเอาช้อนป้อนลูกมันถึงคำ
Oh, nam. Makkelijk, hè, zo.
ตอนนี้เดินเก่งแล้วจ้ะบิเดีย เดินกลับไปกลับมาค่ะ รอบบ้านเลยค่ะ <laughs> เดินเก่งแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก็วิ่ง ตามแล้วจ้ะ
Zitten, zitten.
หืมบิเดียกันแล้วขุดโลเปิดเหนื่อย
Papa helpt jou. Oh, stukje rijst.
อืม เอามาเป็นก้อนเลย
Rustig eten. Rustig, Bidia, rustig.
กินเหมือนข้าวเหนียวแล้วจ้ะ
Beetje droog, hè? Zie, deze heeft meer smaak. Bidia, kijk.
อ้ำ
Nou, zo eten.
อยากกินเอง
Eten.
กินเองเลยบิเดีย กินเยอะๆ
Papa helpen? Oh.
อืม Een doekje voor Bidia.
Een doekje.
โอ้ร้านใหม่ไม่ให้ปะเปีย เดี๋ยวเอาปะเปียให้
Alles van een lepel en dan een lepel opeten.
Lukt dat? โอ้เก่งเก่งกับบิเดีย เดี๋ยวเอานี่ให้ดูเอาไก่ไป กิบ โอ้บิเดียเอเซลฟเดอะสติ๊กเกอร์อะไร
Met de handen.
โอ้ย เอากินเข้าไป กินเสร็จไปอาบน้ำ เอาไป โอ้ยงานเข้า
Lukt dat?
เป็นยังไง ให้ป๊าป๊าช่วยไหมป๊าป๊าให้ เนี่ย มาไม้เอาไป
Zie, daar ligt heel veel, Bidia. Zo. Hm.
จะเอ็ดออสติกิไลส์กินเหมือนข้าวเหนียวเลย เอาไป
Wil je de bon van mij?
เดี๋ยวเคลิปมา
Of is wel lekker toch?
กิฟชอบกินกระดูกไก่จ้ะ มาเลยเอามาเลยกระดูก อืม
Hm.
อืม Goed combinatie, hè? อืม Lekker.
Ik pak nog een beetje rijst zo.
อือหือ
Een pepertje.
ผัดกะเพรา
Lekker.
กับไข่พะโล้ เข้ากันจ้ะ ไม่รู้เข้ากันหรือเปล่ากิ๊บก็เข้ากันจ้ะ
Ik dacht eerst je wil met broccoli maken, of niet? Maar je wou met sperzieboontjes. Boontjes.
อือหือ
Mm-hmm.
ตอนแรก จะผัด เนื้อน้ำมันหอยแล้วค่ะ แต่ใบกะเพรากิ๊บมันจะไอ้นี่แล้วจ้ะมันจะเหี่ยวแล้ว Basilicum is bijna verwelken.
Oh ja.
ใบกะเพราซื้อมาจ้ะมันจะเหี่ยวก็เลยผัดกะเพราเลย เดี๋ยวค่อยผัดเนื้อน้ำมันหอย แต่เอเขาชอบกินบรอกโคลีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ให้ป๊าป๊าช่วยไหมคะ หืม ว้าวตัวไหม Beetje eieren.
Het gaat wel makkelijk met de lepel, hoor, Bidia. Alleen je moet er nog... Papa helpen?
อืมป๊าป๊า help.
Ja. Zo. Kijk eens. <laughs> Kijk.
โอ้ยแดด
Eigenwijs, hè? Met ei ook.
ไม่กิน <laughs> โอ้โหบิเดียไม่กินแล้วจ้ะไม่ไม่กินจากป๊าป๊าแล้ว
Kijk, ei, Bidia, ei.
เอาไข่ไหมป๊าป๊าบอกเอาไข่ไหมคะ
Ik ben groot, ik ben geen kleintje meer.
นี่
Mm.
บิเดียโตแล้วกินเองเลยค่ะ
Mm. Papa helpt. Ja. Zie je, papa kan heel goed.
คุโซ
Mondje vol.
โอ้ยแดดส่องตาแล้วจ้ะ
Ja. Rustig maar. Heb je een dag geen eten gehad, Bidia? De hele dag niet gegeten?
อือหือ Rice op ข้าวหมดจานแล้วบิเดีย
Rustig eten, schat. Rustig, rustig. Ja.
Ze wil zelf pakken.
Zie je? Ja, maar met de lepels, dat kan niet, hè?
อืม Dank je. โอ้ยข้าวนี่จ้ะข้าวราดแกง
Zo.
อืม Goed zo. เอาไข่ด้วยลูกไข่
Lukt dat, Bidia?
Yes, I will alleen rice. หืม
Kijk het.
อะไรลูก
Wat zie je? Ik zie niks. De zon?
อะไรลูกอืมอ้ำโอ้ย Vogeltje. บิเดียเห็นนกจ้ะโฮ่โฮ่ค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกิ๊บขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอของเรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Kijk, de klap.
น้องบิเดียบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะอ่ะ
Uh.
อืมเอารองเท้าป๊าป๊าไปทำอะไรหืมอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอคะโอ้ย เอารองเท้าป๊าป๊ากลับไปไว้ที่เดิม